โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยมาเหลียใจแท้เนาะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
ข่อยมาเหลียใจแท้เนาะ อืม
ผู้เฒ่ากะเหลาหน้าลงหลัง เฒ่ากะเหลาหน้าลงหลังพี่น้องเอ้ย แล้วแค่แค่มันบ่มีปัญหาดอกแค่
อืม
ถ้าเจ็บแล้วก็ให้เจ็บเลย
อืม พี่น้องขาวๆ พี่น้องมันขาวๆมันอยู่ลึกไหม เอา ไป เกี่ยเห็นมันกรอบๆนี่เอาจักหน่อยก่อน พี่น้องเบิ่งแหน่ ขาวๆกรอบๆ กรอบๆขาวๆพี่น้อง เอา
ไปเด้อ
จ้าจ้า
ไปเลยเด้อคุณยายเอ้ย
จ้า
ยายบ่เมื่อพี่น้องเราอิ่ม เราอิ่มครับอันนี้ ผักคะน้าทะเล
พุ่นน่ะพี่น้อง
ไปต่อไม่รอแล้วนะคุณยาย
จ้า พุ่นน่ะพี่น้องงามคักบ่
ไปเบิ้งกันพี่น้องห้ามตามไปดูบ่
งามคักบ่ พุ่นน่ะงามงามงาม งามงามพี่น้อง งามงามคักคัก พุ่นน่ะพี่น้องขา พี่น้องขาพุ่นน่ะ งามคักงามแฮ
เอาคือสิเอายากเอาเย็นแท้
เอาก็เอาหมองมันงามงามเนาะ เออมันงามมันก็เอายากแน่ละเนาะ เออ คนงามมันก็หายากแล้วเว้ย